มึงแน่นอน ธนูน้อย ศักดิ์สิงห์ไกรเอาละครับเป็นมวยซ้ายครับแม่ลูกก็ มาขามที่ข้อเหมือนกัน เตะซ้ายครับยังไม่ถึงติดการ กระต่ายขาวหัวแข้งขวาจัวลมวืบเลยครับ ถ้าเป็นภาษาสนุกยิงตอบว่าไง แป๊ก ไม่ได้ผลหัวเทียว ธนูน้อยเอาขย้ำ ติดอะไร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 ดูลีลาครับเออเอาเอา จริง อะไรอะไรอะไรยั่วอะไรครับยั่ว ทางด้านธนูน้อยก็บอกว่าไม่ทำได้ครับ
จำไปอ่ะ ก็เจ็บหา
เอา เออไม่เป็นไรเออเอากรรมการเตือนบอกว่าเอา เออ อย่ามีอย่าลงทั้งมวลมีแต่ลีลา ออกอาวุธมา นี่โดนหมัดซ้ายแล้ว หมัดซ้ายของธนูน้อยเตะซ้ายไปทีหนึ่ง ทางด้านกระต่ายขาว ย่างสามขุมเข้าหาเลยนะครับหลังจากที่กรรมการเตือนนี่เตะขวายิงหมัดขวายิงหมัดขวา เสร็จแล้วก็หันหลังให้คู่ต่อสู้ ธนูน้อยพยายามเดินเข้าไปใหม่ ขวาไปทีหนึ่งธนูน้อย ธนูน้อยตั้งรับ นี่เป็นยกแรกเออ เข้ามาว่าอะไร ยังไง ขึ้นมาหักได้ไหม ขึ้นเขายังไม่ได้ ไป ขวาไปทีหนึ่งธนูน้อย กระต่ายขาวก็จะจะจ้องโดนปัดขวาไปทีหนึ่งแม่ยิ้มแบบแห้งๆเหมือนกัน ยิ้มแบบแห้งๆเตะซ้ายไปทีหนึ่งธนูน้อย ทีบ ยิงมาขวาธนูน้อย โดนแข้งขวาทางด้านเอาเลยครับกระต่ายขาว พอดีแล้วครับหมดยก พัก เออ เอา เออ เอามายิงเอา ต่างคนต่างมาทางเดียว ธนูน้อยเนี่ยเสียเปรียบทางด้านรูปร่าง นี่ครับเอายิงหมัดขวาไปทีหนึ่ง โดนศอก เอา ยังไม่เป็นไร ยืนหยัดอยู่ได้ ยืนหยัดอยู่ได้ ธนูน้อย เตะซ้าย เตะเอาโดนศอกวางหลัง โอ้ย เป็นสิบสองแล้วนะครับ ทางด้านกระต่ายขาวนี่ศอกสับด้านด้านหลัง ตบมาขวายังไม่ถึงอีก ดึงออกมา เตะเขาก็ยังไม่ได้ ธนูน้อยเตะเขาไปเองทำอะไรไม่ถนัดทันที กรรมการก็ แยกออกมา ซ้ายขวายิงมาซ้ายมาขวาเอา เอ้เขาแม่ยอกเลย ทางด้านกระต่ายขาวเก็บเอาไว้ทีนึง เอ้เขา ห้อยห้อยโหนโหนยังไม่ได้ ประเภทบอนไซครับเกิดหน้าแล้ว โอ้โหดังปื้ดเลยครับ เอาเลยครับยิงมาซ้ายมาขวาอีกโดนเข่าขวา เออวันนี้เราทำกับยกที่สอง เอาเลยครับใครน็อกใครยกสุดท้ายซัดกันแบบเต็มที่นะครับ ซัดกันแบบเต็มที่เอาเลยครับ มา เตะขวา เตะเข่าซ้ายตีเข่าขวา ธนูน้อยอ้าวลงข้างล่าง เอา กรรมการบอกว่าชกกันต่อ ตีมา ทีบ ทีบ กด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 ขึ้นมาแม่ขึ้นเขาไม่ได้กระต่ายขาว ธนูน้อยขึ้นมา เตะขวาเอา ขึ้นมาศอกไม่ถึงโดนเขาโดนเขา ตอนรับทับเรียน อ้าวกรรมการแยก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  เริ่มปลายปากแล้วเริ่มเริ่มที่จะอายแล้วนะครับ มา ปัดเวียงมาจากโน่นเลยครับ เออ กระต่ายขาวนี่เวียงมาจากบ้านแซวโอ้ เอา ลุกหรือไม่ลุก ลุกหรือไม่ลุก เออ มา เอา ค่อยๆลุกขึ้นมา เอาโอ้ ไหน ทำไมไม่สายก้น เออเอาเอาเอา เออ โอ้ย เอา นับเร็ว นับเร็ว นับเร็วครับ เอาชกขึ้นมาชก ชกยิงมัด ขึ้นมา ขอรับครับเปลี่ยน ไป เอาค่อยๆลุกโอ้ยมันเก่งข้อมัน เอา เอาไหม เออ เอายิงไป เอา เตะ เตะ โอ้ยเวลาพอดีนะครับนายกครับ ขอบคุณขอบคุณเสียงระฆังครับเสียงสวรรค์ แล้วกระต่ายขาวครับทำไมไม่สะบัดก้นล่ะ เนี่ยเสียงมวยจะเอาห้ายกจะเอาห้ายกเนี่ย โอ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ